สวัสดีครับนักเรียนวันนี้พบกับห้องเรียนสังคมกับครูเดย์อีกแล้วนะครับ วันนี้ครูเดย์นะครับจะมาสอนในเรื่องการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ถ้าอยากรู้แล้วไปดูกันเลยครับ ครับ การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ก็จะหมายถึงการกระจายอำนาจนั่นเอง ซึ่งการกระจายอำนาจเนี่ยก็คือ การกระจายอำนาจจากส่วนกลางหรือว่าจากภาครัฐเนี่ยไปสู่การปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะส่งผลต่อประชาชนโดยตรง โดยการที่ให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการในท้องถิ่นของตนเอง ซึ่งการกระจายอำนาจเนี่ยจะเป็นหลักการสำคัญที่ทำให้รูปแบบการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เพราะว่าเป็นหลักการสำคัญที่ทำให้ประชาชนเนี่ยมีอำนาจและก็บทบาทในการปกครองของตนเองมากยิ่งขึ้นด้วยครับ ครับ ซึ่งรัชสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย เพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้มีการคัดสรรหรือเลือกตัวแทนโดยใช้สิทธิของตัวเองนะครับ ซึ่งในการเลือกผู้ผู้ผู้แทนหรือว่า ผู้ปกครองเนี่ยขึ้นมานะครับนะให้สิทธิ์กับประชาชนในการเลือกขึ้นมานะครับ แล้วก็ได้ทดลองระบบการเลือกตั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยขึ้นที่บางปะอินในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ จึงนับว่าเป็นระบบการกระจายอำนาจของการปกครองให้กับประชาชน ได้เริ่มก้าวเป็นก้าวแรกด้วยนะครับ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาจึงมีการกระจายท้องถิ่นเกิดขึ้นมาครับ ต่อไปนะครับ การเมืองการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยจะประกอบด้วยสองรูปแบบนะครับ นักเรียนพอจะรู้ไหมครับว่ามีรูปแบบอะไรกันบ้างเอ่ย อ่าไปดูกันเลยก็คือ มีรูปแบบทั่วไปนะครับ แล้วก็รูปแบบพิเศษ ซึ่งรูปแบบทั่วไปเนี่ยจะประกอบไปด้วย องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล แล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบล ส่วนรูปแบบพิเศษเนี่ย ก็คือกทม หรือว่ากรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็เมืองพัทยานั่นเองสำหรับวันนี้นะครับครูเดจะพาไปดูในเรื่องของรูปแบบทั่วไปในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ มีคำถามท้ายคลิปด้วยนะครับนักเรียนตั้งใจเรียนนะครับ ครับ การปกครองส่วนท้องถิ่นในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ จะมีตัวย่อว่าอบจนั่นเอง จะมีฐานะเป็นนิติบุคคล แล้วก็ราชการส่วนท้องถิ่น เพื่อให้บริการแก่ประชาชนที่อยู่อาศัยในเขตจังหวัดนั้นๆครับ ซึ่งจะมีหน้าที่อะไรบ้างไปดูกันครับ เช่นนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เช่น ดูแลความสงบ จัดการศึกษา แล้วก็จัดสวัสดิการทางสังคมครับ ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยจะประกอบไปด้วยฝ่ายนิติบัญญัติ และก็ฝ่ายบริหารนั่นเอง ซึ่งฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ จะเรียกว่าสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดครับ แล้วก็ฝ่ายฝ่ายบริหารนะครับ จะเรียกว่านายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดครับ ซึ่ง จะมีผู้ว่าราชการส่วนจังหวัดนะครับ เป็นผู้กำกับดูแลนะครับ ครับ ในส่วนของสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ จะทำหน้าที่เป็นนิติบัญญัติ ซึ่งนิติบัญญัติเนี่ยจะหมายถึงพวกเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายนะครับ จะประกอบไปด้วยสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน โดยตรงของประชาชนเลยนะครับ แล้วก็มีวาระดำรงตำแหน่งเนี่ยคราวละสี่ปี ก็คือว่า แต่งตั้งขึ้นมาจากประชาชนโดยตรงนะครับ จะสามารถอยู่ได้สี่ปีนะครับ แล้วก็มีอำนาจกำกับดูแลให้เป็นไปตามกฎหมาย แล้วก็ระเบียบข้อบังคับของราชการนะครับ ต่อไปนะครับ ในส่วนของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ จะทำหน้าที่เป็นหัวหน้าคณะผู้บริหารในท้องที่องค์การส่วนบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนเหมือนกันครับ มีวาระการดำรงตำแหน่งก็คราวละสี่ปีเหมือนกันครับ ส่วนนายกองค์การนะครับ จะควบคุมแล้วก็รับผิดชอบการบริหารงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอีกทีหนึ่งครับ ตามกฎหมายด้วยนะครับ สำหรับองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็จะมีเท่านี้นะครับ เป็นคร่าวๆนะครับ ซึ่ง อันนี้จะเป็น question นะครับ มาดูของ task ของแครอทกันก่อนนะครับ แครอทก็คือถามว่าอะไรครับนักเรียน การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย มีกี่รูปแบบครับ ที่ครูได้พูดไป มีกี่รูปแบบเอ่ย แบบทั่วไปแล้วก็แบบพิเศษก็คือ ตอบสองรูปแบบนั่นเองนะครับ ส่วนองค์การบริหารส่วนจังหวัดประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ ที่ครูได้พูดไป เขามีฝ่ายอะไรบ้างนะกอไก่ฝ่ายบริหาร ขอฝขอไข่ฝ่ายบริการ คอควาย ฝ่ายนิติบัญญัติ แล้วก็ฝ่ายบริหารงองู ฝ่ายนิติบัญญัติ แล้วก็ฝ่ายบริการครับนักเรียนคิดว่าไหนอะไรเอ่ย เฉลยก็คือฝ่ายนิติบัญญัติ แล้วก็ฝ่ายบริหารนะครับ ครับ เทศบาลนะครับ จะสามารถแบ่งออกเป็นสามระดับนะครับ ก็คือเทศบาลนคร เทศบาลเมือง เทศบาลตำบลนะครับ ซึ่งเทศบาลนครก็จะเป็นขนาดใหญ่ เทศบาลเมืองก็คือขนาดกลาง แล้วก็ตำบลจะขนาดเล็กนะครับ ซึ่งมาดูมันแตกต่างกันยังไงครับ มาดูกันเลยครับ เทศบาลนครนะครับ ก็คือขนาดใหญ่นะครับ สำหรับเมืองที่มีขนาดใหญ่นะครับ ก็คือจะมีราษฎร ห้าหมื่น คนขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะมีรายได้เพียงพอในการบริหารจัดการเกี่ยวกับสาธารณสุขนะครับ ส่วนเทศบาลเมืองนะครับ ขนาดกลางนะครับ ก็คือจะเป็นเหมาะสำหรับ เทศบาลขนาดกลางนะครับ ต้องมี ราษฎรเนี่ยหมื่นคนขึ้นไปนะครับ แล้วก็เทศบาลตำบลนะครับ ก็คือขนาดเล็กใช่ไหมครับ ก็คือ จะยกระดับมาจากสุขาภิบาลหรือว่า ตำบลนะครับ ซึ่งฐานฐานะฐานฐานะเดิมเนี่ยก็คือจะเป็นสุขาภิบาลแล้วก็ตำบลนะครับ ที่ยกระดับมาเป็นเทศบาลตำบลนะครับ ที่มีขนาดเล็กนะครับ บริบทของเทศบาลตำบลขนาดเล็กเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับดูแลดับเพลิงอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนเทศบาลเมืองนะครับ ก็จะอยู่ จะมีอีกอย่างนึงก็คืออยู่แถวๆมีพื้นที่หรือว่าท้องที่เนี่ยมีศาลากลางด้วยนะครับ อย่างเช่น เทศบาลเมืองฉะเชิงเทรานะครับ ก็จะมีศาลากลางอยู่ที่สวนสมเด็จใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ต่อไปนะครับ จะมีหน้าที่เทศบาลเนี่ยจะมีหน้าที่ให้ให้ให้บริการแก่ประชาชนในด้านต่างๆ หรือว่ามีหน้าที่ตามคำสั่งของกระทรวงมหาดไทยนะครับ แล้วก็กระทรวงมหาดไทยเนี่ยมีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับอะไรบ้าง ก็คือบำบำบัดทุกข์บำรุงสุขการรักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชนนะครับ ก็คือการอำนวยความเป็นธรรมของสังคมนั่นเอง อันนี้ก็คือหน้าที่หลักๆของเทศบาลนะครับ ต่อไปนะครับ เทศบาลนะครับจะมีโครงสร้างสองอย่างก็คือมีสภาเทศบาลแล้วก็นายกเทศมนตรีนะครับ ซึ่งเทศบาลเนี่ยจะประกอบไปด้วยสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้งเหมือนกันนะครับ อยู่ในตำแหน่งวาระเนี่ยคราวละสี่ปี มีหน้าที่ตราเทพบัญญัติ และก็ควบคุมการบริหารงานของเทศบาลนะครับ ส่วนนายกเทศมนตรีเนี่ยจะมาจากการเลือกตั้งโดยตรงเหมือนกันครับ อยู่ในวาระคราวละสี่ปีนะครับ แต่ว่านายกเทศมนตรีเนี่ยตำแหน่งของนายกเทศมนตรีเนี่ยจะไม่เกินสองวาระติดต่อกัน จะมีอำนาจในการบริหารราชการของของเทศบาลเนี่ยให้เป็นไปตามกฎหมายเทศบัญญัติและนโยบายที่แถลงเอาไว้นะครับ ก็คือ ก่อนขึ้นมาเนี่ยเขาจะแถลงอะไรไว้ หรือว่านโยบายอะไรไว้ก็คือ นายกเทศมนตรีก็จะทำตามนโยบายของเขาที่เขาแถลงไว้นะครับ หรือว่ากฎหมายของเทศบัญญัตินะครับ ต่อไปนะครับ เทศบาลนะครับ อย่างที่ครูบอกไปก็คือจะมีสามแบ่งได้สามอันนะครับ มาดูของเทศบาลตำบลนะครับ เทศบาลตำบลเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชน จัดให้มีบริการสาธารณะ แล้วก็ รักษาความสะอาดถนนทางเดินบำรุงรักษาทางบกและทางน้ำนะครับ ซึ่งตำบลเนี่ยจะเป็นขนาดเล็กสุดของเทศบาลนะครับ ส่วนเทศบาลเมืองจะเป็นขนาดกลางนะครับ ก็จะมี กิจการหน้าที่ที่มากกว่าตำบลนะครับ หรือว่ามีมุมมองที่กว้างกว่านะครับ ก็คือกิจการของเทศบาลตำบล ก็คือทำหน้าที่เหมือนกันของเกี่ยวกับเทศบาลตำบลเหมือนกันครับ แล้วก็ยังมีหน้าที่หน้าที่ในการจัดให้มีน้ำสะอาดหรือประปาแล้วก็ทางระบายน้ำรวมทั้งรถไฟแล้วก็แสงสว่างด้วยครับ ต่อไปเทศบาลนครนะครับ ก็เหมาะสำหรับ ประชากร ห้าหมื่น ขึ้น ห้าหมื่น คนขึ้นไปนะครับ ก็จะมีเป็นเมืองขนาดใหญ่ใช่ไหมครับ ก็คือกิจการหน้าที่ของเขาเนี่ยจะคล้ายกับเทศบาลเมืองเหมือนกัน แล้วก็ยังมีในเรื่องของการจัดการบำรุงการสงเคราะห์มารดาและเด็ก แล้วก็รวมถึงสาธารณสุขขนาดใหญ่นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นในเรื่องของ question นะครับ เทศบาล อันนี้ดูของแครอทก่อนนะครับ ก็คือทบทวนนะครับ เทศบาลมีกี่รูปแบบครับนักเรียนที่คุณได้บอกไปกอไก่ห้ารูปแบบ ขอไข่สี่รูปแบบ คอควายสามรูปแบบ แล้วก็งูสองรูปแบบครับ มีอะไรบ้างเอ่ย อ่ามีสามรูปแบบนะครับ จะมีในเรื่องของเทศบาลนคร เทศบาลเมือง เทศบาลตำบลนะครับ อะไรเล็กสุดครับ เทศบาลตำบลเล็กสุดนะครับ ซึ่งเทศบาลตำบลเนี่ยจะมีฐานะเดิมคือสุขาภิบาล แล้วก็อะไรครับนักเรียน แล้วก็ตำบลนะครับ ที่ยกระดับมาเป็นเทศบาลตำบลนั่นเอง ส่วนทริคเล็กๆน้อยๆก็คือเทศบาลเมืองคืออะไรครับ คือจะมีศาลากลางเมือง แล้วก็มีประชากรหรือว่าราษฎรอย่างน้อยหมื่นคนขึ้นไปนะครับ จะจะเป็นที่ตั้งหรือว่ามีพื้นที่ของศาลากลางจังหวัดด้วยนะครับ เทศบาลเมืองฉะเชิงเทรานั่นเองใช่ไหมครับ ที่มีศาลากลางอยู่ที่สวนสมเด็จนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับที่ใหญ่ที่สุดเทศบาลนครนะครับ ก็คือมีราษฎรหรือว่าเป็นเมืองขนาดใหญ่เนี่ยห้าหมื่นคนขึ้นไปนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ อันที่สีฟ้านะครับ เทศบาลเนี่ย ใน part ของสีฟ้านะครับดำรงตำแหน่งวาระดำรงตำแหน่งวาระสี่ปี วาระละสี่ปี แต่ไม่เกินสองวาระติด เป็นตำแหน่งของใครครับ ระหว่างกอไก่สภาเทศมนตรี หรือว่าขอไข่นายกเทศมนตรีที่ครูเดียบอกไป อะไรเอ่ยที่ไม่ไม่เกินสองวาระติดครับ ก็คือนายกเทศมนตรีนั่นเองครับ อ่าวันนี้ครูเดียก็สอนเรื่องเทศบาลไปแล้วนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เทศบาลจะมีสามรูปแบบนะครับ เทศบาลเมือง เทศบาลนคร แล้วก็เทศบาลตำบลนะครับ โครงสร้างก็จะมีสภาเทศบาลกับนายกเทศมนตรี ซึ่งสามรูปแบบนี้จะทำสามรูปแบบของเทศบาลจะทำงานคล้ายคลึงกัน แต่ว่าจะแบ่งระดับการทำงานหรือว่าชนชั้นงานนะครับ ในท้องถิ่นมากๆก็จะเป็นส่วนของตำบล แต่ถ้ามีส่วนกลางก็จะมีของเมืองหรือว่าของนครนะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับจำนวนของราษฎรนะครับ ที่เขาแบ่งเป็นชนชั้นไปนะครับ ซึ่งสามรูปแบบนี้ก็สามารถพัฒนาขึ้นได้จากตำบล ก็สามารถเป็นพัฒนาขึ้นเป็นเทศบาลเมืองได้นะครับ ซึ่งจะมีกฎเกณฑ์ของเขานะครับ แล้วก็ ดูเรื่องของเศรษฐกิจหรือว่ารายได้ของเทศบาลนั้นๆด้วยนะครับ ครับ ต่อไปนะครับ เป็นการบริหารงานส่วนของตำบลนะครับ หรือว่าอบตนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการปกครองในรูปแบบท้องถิ่น ในรูปแบบทั่วไปนะครับ ที่มีสามรูปแบบนะครับ อันนี้ก็คือรูปแบบสุดท้ายนะครับ ในส่วนของรูปแบบท้องถิ่นรูปแบบทั่วไปนะครับ ก็คืออบตเนี่ยจะมีฐานะเป็นนิติบุคคลนะครับ แล้วก็ราชการส่วนท้องถิ่นนั่นเอง ซึ่งจะมีหน้าที่หลักๆในการพัฒนาตำบลในด้านเศรษฐกิจสังคม และก็วัฒนธรรมนะครับ ซึ่งอบตเนี่ย จะมีโครงสร้างอะไรกันบ้างเอ่ยดูกันเลยครับ ก็คือหนึ่งสภาองค์กรการบริหารส่วนตำบลนะครับ ซึ่งจะมาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรงนะครับ ซึ่งจะประกอบด้วยสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล จำนวน หมู่บ้านละสองคนนะครับ ซึ่งหมู่บ้านละสองคนนะครับ จะเป็นจำนวนทั้งหมดหกคนนะครับครับ ซึ่งถ้าหมู่บ้านไหนเนี่ย ถ้าตำบลไหนมีมีเพียงหนึ่งหมู่บ้านนะครับ ก็คือจะมีสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลไปเลยหกคนนะครับ ที่มาจากการเลือกตั้งเหมือนกันครับ ส่วนตำบลไหนเนี่ยประกอบไปด้วยสองหมู่บ้านนะครับ ก็จะให้มาจากการเลือกตั้งในสมาชิกขององค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยจำนวนหมู่บ้านละสามคนครับ ก็คือท้ายที่สุดแล้วก็คือจะมีสภาการบริหารส่วนตำบลเนี่ยประกอบสมาชิกไปด้วยหกคนนั่นเองครับ ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ซึ่งนายกนะครับของอบตนะครับ ก็จะมาจากการเลือกตั้งของประชาชนภายในตำบลเหมือนกันครับ ซึ่งจะอยู่ในตำแหน่งวาระละสิบปี แล้วก็ไม่เกินสองวาระติดเหมือนกันครับ ซึ่งมีหน้าที่กำหนดนโยบาย แถลงนโยบาย รับผิดชอบในการบริหารงานส่วนของตนเองที่รับมอบหมายนะครับ ในส่วนของอบตนั่นเอง แล้วก็รายงานผลการปฏิบัติงานที่ตัวเองได้ทำตามนโยบายเนี่ยต่อต่อสีเหลืองครับ ก็คือต่อสภาองค์กรบริหารส่วนตำบลครับ แล้วก็นายกนะครับจะสามารถแต่งตั้งรองนายกได้ด้วยนะครับ ไม่เกินสองคนครับ แล้วก็แต่งตั้งเลขานุการของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลได้ด้วยครับหนึ่งคนครับ ซึ่งหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบล แล้วก็หน้าที่ของนายกนะครับ ก็คือจะกำหนดนโยบายที่ไม่ขัดต่อกฎหมายครับ แล้วก็รับผิดชอบต่อการบริหารงานในส่วนของอบต แล้วก็สั่งอนุญาตอนุมัติเกี่ยวกับราชการส่วนตำบลปฏิบัติหน้าที่อื่นๆ ตามที่บัญญัติไว้ครับ หรือว่าตามที่ตนเองนะแถลงนโยบายเอาไว้ครับ ซึ่งอันนี้ก็คือ จะประกอบจะประกอบไปด้วยการปกครองส่วนท้องถิ่นในรูปแบบทั่วไปนะครับ ที่มีสามแบบนะครับ ก็คือมีอะไรบ้างครับนักเรียน มีในส่วนของอบจ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ในส่วนต่อไปก็คือเทศบาล และอันสุดท้ายที่ครูสอนมาก็คืออะไรครับ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ อันนี้ก็คือรูปแบบทั่วไปนะครับ ที่มีสามรูปแบบนะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับครูเดย์จะมาสอนในรูปแบบพิเศษนะครับ ที่มีกรุงเทพมหานครแล้วก็พัทยานะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ